ใหญ่เลยครับในราคาแค่ 5,900 นะครับกับตู้เย็นขนาด 9 คิว 2 ประตู นี่ครับ 9.1 คิวนะครับ นี่ครับ ในราคา 5,900 กว่าบาท ส่งถึงที่เก็บปลายทางรวมจัดส่งก็อยู่ที่ประมาณ 6,300 ครับ ใหญ่มากครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้มารีวิว <laughs> ตู้เย็นกันสักหน่อยครับซื้อตู้เย็นมาใหม่ครับขนาดใหญ่เลยครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูภาพมุมกว้างกันหน่อยครับ ว่ามันสูงขนาดเท่าผมเลยนะ ครับ ผมสูงที่ 170 เซนนะครับแล้วตู้เย็นตรงนี้ก็ น่าจะสูงประมาณ 1.70 มนะครับ 5,990 บาทส่งถึงที่เก็บปลายทางผมสั่งซื้อจาก Shopee นะครับในช่วงที่เรียกว่าเป็นแบบวันที่ 9 เดือน 9 นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้จะมีอีกหรือเปล่านะครับ เป็น 2 ประตูนะครับเพิ่งได้มาใหม่เพิ่งจะเปิดอะไรพลาสติกยังแกะไม่หมดเลยครับภายในอย่างที่เห็นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เพิ่งเสียบปลั๊กนะครับของ Haier ครับกล่องก็ยังอยู่ข้างๆอยู่นะครับ นี่ครับก็ซื้อมา หาตู้เย็นครับเพื่อที่จะเอามาใช้ในเรื่องของ ใส่ของนะครับในบ้านใหม่นะครับก็เลยเล็งๆไว้นะครับทีแรกว่าจะไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าครับแต่ว่าก็ได้เห็น ในโลกออนไลน์ครับในวันที่ 9 เดือน 9 พอดีครับก็เลยเข้าไปดู ถือว่าโอเคนะครับราคาขนาดนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับชั้นใส่ช่องฟิตครับ ข้างล่าง เป็นแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้สามารถที่จะ ถอดได้นะครับ เรา ถอดเปลี่ยนช่องได้ครับ มือเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับใส่ลงไปได้นะเนี่ยเป็นแบบนี้ เปลี่ยนช่องสลับกันได้นะครับข้างล่างก็จะมีที่ใส่ผักครับ เลือกระดับว่าจะให้อากาศเข้ามากหรือเข้าน้อยได้ด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคเลยนะครับ 5,000 กว่าบาทครับ นี่ครับ ข้างบนเป็นแบบนี้ ที่ผมเคยดูหลายๆที่มีแต่ 8-9 พันครับแต่ตรงนี้ 5,990 บาท รับประกัน 10 ปีครับคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เครื่องหมายประหยัดไฟเบอร์ 5 นี่ครับ 9.1 คิว ไม่ได้โฆษณานะครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูเฉยๆว่าผมซื้อตู้เย็นมา ขนาดใหญ่อะแต่ราคามันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับตู้เย็นนะครับ เอามาก็ส่งถึงที่นะครับโดยขนส่งของเบสครับเขามาส่งถึงที่เลย นะครับตู้เย็นขนาดใหญ่เดี๋ยวเปรียบเทียบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่าผมสูงขนาดนี้แต่ตู้เย็นก็เนี่ยครับหลังใหญ่ เนี่ยครับความสูงของตู้เย็น สูงเลยนะครับ ใหญ่ด้วย 9 คิวแค่ 5,900 กว่าบาท ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับใน Shopee ลองค้นเข้าไปหาดูก็ได้ ตู้เย็น Haier 9.1 คิวในราคา 5,990 บาท 9 เดือน 9 โอเคครับได้มาละ สวัสดีกันทุกๆคนครับผม